สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รับชมผ่าน Facebook Live นะครับ Mahidol University Sustainability นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Miss U Salaya นะครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาที่สตูดิโอที่มหิดลสิทธาคารอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ ออนไลน์กันมา ได้เดือนสองเดือนแล้วนะครับ วันนี้นะครับอยากให้ทุกท่านติดตามชมรายการ Miss U Salaya เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามีเทปที่เราอัดเอาไว้ตั้งแต่ก่อนจะเกิดเว็บสี่ <laughs> เว็บสามของโควิดนะฮะเพิ่งจะได้เอามาออกอากาศวันนี้นะครับ แหมใครเป็นแฟนคลับของเอ่อหัวหน้างานยานพาหนะกองบริหารงานทั่วไปก็รอชมนะครับ
อา พี่ไทยรัฐนะครับ
วันนี้นะครับเอาช่วงแรกก่อนนะครับ รอบรั้วศาลายานะครับ ผมอยู่กับโปรดิวเซอร์เอฟนะครับแล้วก็
ครับ
ต้นครับ
ต้นนะครับ
อาจารย์ต้นนะครับ
ครับผม
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวคุยข่าวกันก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
แหมวันนี้เรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฉากหลังดูสวยงามจังเลย
เฮ้ยเราเหมือนเราเป็นนักข่าว
อา
อา
โอ้โห
ดูเป็นนักข่าวเต็มตัวมากครับวันนี้
จะบอกว่ารายการเราพัฒนาแล้วนะ
เอ๊ะทำทำไปทำมารู้สึกว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ
<chuckles>
ครับผม
แต่ผู้ชมจะดีขึ้นหรือเปล่า
อา
อ
แหมต้องฝา
เนี่ย
า
กไว้ก่อนไม่เป็นไรถ
ขอติดตา
ือว่า
ครับ
มหน่อย
เป็นการสื่อสารนะครับข่าวสารทางด้าน การพัฒนายั่งยืนของมหาวิทยาลัยมหิดลเรานะครับแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่อยู่ภายในรอบรั้วของมหาวิทยาลัยมหิดลของเราโดยเฉพาะมหิดลศาลายาของเรานะว่ารายการเรา Miss U ศาลายา
ใช่
ครับผม
แหมเดี๋ยวก่อนจะเข้ารอบรั้วศาลายาวันนี้ใครที่เป็นแฟนเพจของ มหิดล University Sustainability นะครับท่านคงจะเห็นการปล่อย Walks นะครับเป็นซีรีส์ของ Walks นะครับ
อา
อา
ผมก็เพิ่งจะรู้นะผมอายุ
ครับ
เยอะแล้วไม่รู้ Walk คืออะไรเพิ่งจะมารู้ว่า
คืออะไรครับอาจารย์ Vlog?
Walk นี่มันเหมือนกับทำทำทำคล้ายๆเป็นอะไรนะคลิปสั้นๆนะที่เป็นบอกเล่าของการเดินทางแบบเรื่องราว
อาๆ ๆ อ๋อ
นะครับซีรีส์ของ Walks นี้นะครับจะเป็นซีรีส์ที่เราเรียกว่า Sustainability Walks นะครับหรือ Walk
ครับ
โอ้
ที่เกี่ยวกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนของมหาลัยมหิดล
อืม
มีทั้งหมดผมเข้าใจว่าประมาณห้าตอนมั้ง
อืม
อืม
อา
วันนี้ปล่อยเป็นตอนแรกนะครับ
โอ้ตอนแรกเลย
มีเขาเรียกว่า ทีม Sustainability เป็นทีมนักศึกษา นะครับที่เข้ามา
อา
รู้สึกจนตัวพอหมดเลยพิมพ์พลอยแพรอะไรอีกเนี่ยนะครับทั้งหมดเลยทุกท่านเลยนะครับที่จะเป็น
ครับ ครับผม
เป็นเอ่อเขาเรียกว่าตัวเดินเอ่อเป็นนักศึกษาที่จะเป็นการเดินเรื่องราวทั้งหมด ตอนแรกนี้นะครับจะเป็นตอนที่ Walk แรกจะเป็นการเขาเรียกว่าให้ให้พันธกิจไปดูในเรื่องของ sustainability ในมหาวิทยาลัยมหิดล
อ๋อ ครับผม
นะครับก็เดี๋ยว ยังไงซะก็ ฝากติดตามด้วยใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ
อา
Vlog นี้ไม่ ไม่ ไม่อายุเยอะเหมือนผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
<laughs>
อาจารย์ต้องเปลี่ยนหน่อยครับ เพราะว่าวันนี้เราใช้ Green Screen ครับ ฉากเขียวครับอาจารย์ อาใช้ไม่ได้นะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเขียวเหรอ
ไม่ได้นะครับ ต้องใช้สีเขียวไม่ได้ ต้องใช้สีอื่นนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนกลางรายการเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษที อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกเขาบอกให้ให้ให้เปลี่ยนหน้ากากนิดนึง
อันนี้สดสด
ครับ
นะครับ
จะได้ครับ อันนี้ได้รู้ว่าสดจริงนะ
<laughs>
<laughs> สดจริงแบบไม่มีทีมงานช่วยนะครับ
โอเค
พอพอไม่เขียวแล้วอ๋อถ้าเขียวแล้วเดี๋ยวตึกมันจะมาติดที่ปากผมใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะทะลุฮะเดี๋ยวมันจะทะลุฮะอาจารย์
อาใช่ครับมันทะลุครับอาจารย์ครับ
อ๋อเราก็ว่าเอาข่าวก่อนเลยเอา
อา โอ
อ้าว
เริ่มเริ่มเลย
เคมา
คุณต้นคุณต้น
เริ่มเลย
เราเริ่มข่าวกันเลยดีกว่าครับ
มา
นะครับ ข่าวแรกครับ
ครับผมสำหรับข่าวแรกของเรานะครับ
สภาพอากาศครับ
ก็จะเป็นสภาพอากาศนะครับของ เอ่อ พื้นที่ตำบลศาลายาของเราเช่นเคยนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยาเป็นต้นมาเนี่ยจนถึงวันเนี้ย เมื่อวานดิวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยานะครับ สภาพอากาศของเราเนี่ยโดยรวมก็ถือว่าอยู่ในขั้นดีมากเลยนะครับ
อืม
ถือว่าฝุ่นน้อยแล้วก็ยังมี อ่า การจราจรมีควันพิษค่อนข้างน้อยอยู่เหมือนเดิมนะครับ
อืม
อืม
ยังไม่มีรถมามากเท่าไหร่นะฮะ ก็เลยเกณฑ์ยังดีอยู่ครับอาจารย์ครับ
อ๋อดีมาเป็นเดือนแล้วช่วง
ตอน
ใช่ๆๆ
นี้ ดีมาเป็นเดือนแล้ว
ตอนนี้ไม่ห่วงเรื่องฝุ่น
อ่าไม่ห่วงเลยครับ
ครับ
ไม่กลัวเลยครับ
ห่วงเรื่องน้ำท่วม
โอ้ฝนต
<laughs> น้ำ
<laughs>
กทั้งวันทั้งคืนเลยนะ
น่ากลัวมาก
เมื่อวานนี้ตกทั้งวันทั้งคืนนะฮะ
ใช่ครับ
นี่นี่ได้ข่าวเลยสุโขทัยมาแล้วไม่รู้จะลงมาที่นี่อีกเปล่า
เอาละขอขอ
อา
ขอละเว้นศาลายาหน่อยไหมนะ
โอ้โห
ข้าม ๆ ไปก่อนแล้วกันนะครับ
อย่ามาเลยครับ
อย่าเพิ่งท่วมเลย
นี่นี่ก็ก็ก็เดี๋ยวทางมหาวิทยาลัยก็เตรียมเฝ้าระวังนะครับถ้าเผื่อ
ครับ
อา
ว่ามันถ้าบริหารจัดการผมคิดว่าคงบริหารจัดการได้นะไม่น่าจะเหมือนปี
ได้นะฮะเรา
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ
เราต้องเอาอยู่นะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เราเราก็จะเขาเรียกทะเลโ
เรียบร้อย
โอ้โห ทะเลศาลายานะครับ
อ้ รอบ
<laughs>
ตอนนั้นน่ะ
นี้เลย
ใช่ครับ
ทะเลศาลายา
นะตอนนี้ไม่ห่วงเรื่องฝุ่นห่วงเรื่องน้ำเดี๋ยวพอน้ำน้ำไปแล้งฝุ่นมาอีก
อ่าเดี๋ยวจะมีไฟป่าหลังจากนั้นอีกนะช่วงนั้น
อา ไม่ใช่สิไฟป่าแถวนี้ไม่น่ามี
<laughs>
เมื่อเมื่อวานนี้กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมมาเชิญอาจารย์ไปไปพูด
<laughs>
ครับ
คุยตอนตอนกลางคืนเรื่องเนี่ยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายในชีวภาพก็มีการคุยเรื่องนี้เหมือนกันว่า
ครับ อืม
อืม
ตอนนี้ภัยพิบัติมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม
อ๋อ
แล้วมันมาถี่
อืม
ครับ
นะครับมันไม่รู้ว่ามันจะครบรอบอันนี้ครบรอบสิบปีแล้วนี่
ใช่เกินแล้วมันจะสิบ
อ๋อ ใช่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 ครับ
ปีพอดีเลยครับ
สิบปีพอดีนะฮะ
อาตุลาเนี้ยจะน้ำ
ดีพอดีเลย
เออ
ท่วมพอดีเลยครับ
ใครยังจดจำตอนนั้นได้นะแบกกระสอบทรายกันอะไรอย่างเงี้ยในศาลายา
ทันมหาลัย
ผมจำได้ครับผมเป็นผู้ติดเกาะอยู่ที่นี่ครับ
อุดรูน้ำ ทุกอย่างฮะ อุดรูน้ำ
นะครับ ยังลอยกระทงกลางถนนอยู่เลยครับ
นอกนอกจากจะก็อาจจะดีนะล็อกดาวน์เลยนะ
อาเรียบร้อยไปไหนไปไหนไม่ได้เลย
วันนี้ออก ออกไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับ <laughs>
โควงโควิดนี่เสร็จเลยนะ
อ่าเสร็จเลย
เจอน้ำไปเนี่ย
ครับ
แต่อย่าอย่าอย่าเจอดีกว่าครับ
แต่อย่าเลย
อย่าเจอดีกว่า
อย่าเลยนะครับผม
เออ ใ
ยังกลัวอยู่
พูดเล่นๆนะ
ห้มันผ่าน
นะครับ
อย่าไปอย่าไปประเด็นนะเดี๋ยวยุ่งได้คือเราไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว
ให้มันผ่าน ครับผม
นะครับอ้าวข่าวถัดไปก่อนนะ
มาเรื่องดีๆมั้งครับอาจารย์
นะครับเมื่อวันที่
ครับผม
สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาตินะหรือสพรนะครับก็ได้ประกาศให้อุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาตินะครับของมหาวิทยาลัยมหิดลครับได้รับรางวัลนะครับ
ได้อีกแล้ว
Museum Thailand Award ประจำปีนี้นะครับ นะครับด้านวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมนะครับรางวัลดีเด่นด้านการอนุรักษ์และสืบสานนะครับก็
ได้อีกแล้วได้รางวัลอีกแล้ว
สุดยอดมากนะครับ สวนสมุนไพรของเรา
แสดงความยินดีกับอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติด้วยนะครับปีนี้ก็
โอ้ย ยอด
ครับ
นอกจากได้โบทานิกการ์เด้นระดับระดับนานาชาตินะก็ได้รางวัลพิพิธภัณฑ์
ใช่
อ๋อ
แห่งชาติด้วยนะครับอ่า
พอ
ก็
สุดยอดเลย
โพรโมตรางวัลนี้มาได้ไหมครับอาจารย์
ก็ตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่
<chuckles>
<chuckles>
อยนะฮะแต่ว่า
แล้วมาได้ไหมเขาถามกันมาแล้ว
ตอนนี้ เนี่ยพอมีรางวัลเยอะๆคนอยากมาเที่ยวกัน
มาได้ไหม
อ่าแต่
แต่ตอนนี้มาได้ไหมไม่
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
มาไม่ได้
<laughs> ไม่ได้นะฮะท่านไม่
รอก่อน
ครับ
ท่านไม่ต้องหวังนะฮะ
<laughs>
<laughs> ให้เปิดเว็บไซต์ดูไปเรื่อยๆเฮ้ย
อา เยี่ยมชมออนไลน์ก่อน เยี่ยมชมออนไลน์ก่อน
เออ
ออนไลน์
นะครับ
นะครับเทปเก่าๆเรามีนะฮะลองย้อนดู
เดี๋ยวดูแบบ Virtual อาเรามีไปถ่ายไว้หลายเทป
เออมันก็แปลกนะหนึ่งเขาบอกว่าเขาเปิดให้เข้าแล้วเนี่ยพวก
อา
อา
อะไรนะอะไรสวนสาธารณะ
ใช่ ๆ ๆสวนสาธารณะเข้าได้แล้ว
ครับ
หลังเราทำไมปิดวะ
ยัง ยังดีกว่าครับ เพราะว่า
นะ
เอ่อ มันก็หลาย ๆเรื่องรวมกันนะครับอาจารย์ใช่
ของเราก็อยู่ในมหาลัยไงครับ ตั้งอยู่ในมหาลัย
อ๋อ
อ
เออ
มาอ๋อผมลืมไปมหาวิทยาลัยยังยังถูก
า เราไม่ใช่
ใช่ครับ
สั่งปิดสถานที่อยู่นะครับ
ถูกสั่งปิดสถานที่อยู่
ครับ
เพราะนั้นก็อดใจรอ
อืม
สักนิดหนึ่ง
นะเดี๋ยวพอเปิดปุ๊บก็จะ
โอ๊ย มาแล้ว
มาให้เต็มที่เลยนะ
อ๋อใช่ครับ
มาเต็มที่เลยอา
<laughs> น้ำอย่าท่วมแล้วกัน
<laughs> น้ำอย่าเพิ่งมาก่อนนะครับ ขอคนมา
นอกจากอุทยานธรรมชาติพิทยาศรีริรุชาติที่ได้รางวัลนี้นะครับทางพิพิธภัณฑ์นะครับจดหมายและจดหมายเหตุนะครับสิรินธรทันตพิพิธนะครับคณะทันตแพทยศาสตร์ก็ได้รับรางวัลนี้ด้วยนะครับแต่ได้รับในหมวดของ
อืม
Popular Vote นะครับโอ้โหแหม
อันนี้ก็เป็นที่ที่เราไปมาแล้ว
ใช่ใช่นี่เราไปทำให้ดูมาแล้ว
หรือเราจะเป็นตัวโชคดีหรือเปล่า?
ครับผม
นะครับใครสนใจก็ไปเปิดดูเทปเก่าเราได้
อาใช่
อา
ย้อนดู Playlist ที่หลัง ๆได้อา
อ่าแล้วก็ไปดูของจริง
อา
ใช่ครับ
น่าจะเปิดนะที่
เปิดเปิด
อา
ที่
ในกรุงเทพ
ครับน่าจะเปิดเปิด
อ่านะครับที่คณะทันตแพทย์น่าจะเปิดนะครับก็ไปดูประวัติศาสตร์
ครับ
ครับ
เรื่องราวว่าก่อนอูเราไปจำได้เลยว่าสม
ครับ
ฟันต้องประวัติการทำฟันตั้งแต่สมัยโบราณนะ
สมัยก่อนเขา เออเขากอฟันกันยังไงทำอะไร
โอ้โฮ ดูแล้วเครื่องมือแล้ว
อืม
กันยังไง
ผมสยองมากนะ
โอ้
<chuckles>
แล้วไปไปเจออาจารย์นุ่นด้วย
<laughs>
อา
อา
นะ
อันนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้อยากไป
นั่นแหละครับ
นะครับนะไปเจออาจารย์นุ่นด้วยนะแหมนะครับ
<chuckles>
ดีเลยทีเดียว
อ่ะ ขอแสดงความยินดีทั้งสองพิพิธภัณฑ์นะครับ
ยินดียินดีด้วย
ครับผม
นะครับ
โอ
นะครับ
สุดยอดอ่า
เคนะครับ สำหรับข่าวต่อไปนะฮะ ก็
อ้าว
อีกนิดนึงนะฮะ กองกายภาพและสิ่งแวดล้อมของเรานะครับ ตอนนี้เนี่ยเปิดให้จองเสื้อโปโลนะครับ
อืม
เป็น Upcycling นะครับ รุ่น Limited นะครับ มีจำนวนจำกัดแค่ สี่ร้อย ตัวเท่านั้นเองนะครับ
อืม
ความพิเศษของเสื้อตรงนี้เนี่ย มันก็คือเป็นการที่เราทำมาจากการนำขวดพลาสติกที่ใช้แล้วนะฮะ
อืม
มาผ่านกระบวนการแล้วก็ทำเป็นเสื้อนะครับ เป็นรุ่น Limited Edition เลยนะครับ
ใครจำได้นะ
โดยที่
เออ
ครับ
ครับ
โครงการของเรา
ก็ จำได้ไหมที่เราขอรับบริจาค
อ่า
อา แล้วไปจากขวด
อ
ใช่
ตอนนั้น
่าเมื่อ
ใช่ใช่
ตอนนั้น
สองสามเดือนที่แล้วนะครับ
ครับ
แปด แปดหมื่น ขวดใช่ไหมอาจารย์
แปดพันขวด
แปดพันแปด
อ๋อแปดพันขวดแปด
แปด
พันครับคุณเอฟ
พันขวด
พันขวดนะครับ
ครับ
ขวดเหล่านั้นที่ท่านบริจาคมานะครับตอนนี้เราผลิตเป็นเสื้อ
อืม
อ่า
พรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้เสร็จแล้วพรุ่งนี้จะส่งมอบแล้วนะ
อา
ครับผม
จะจะส่งมอบให้ท่านวันที่ยี่สิบสี่กันยายนซึ่งเป็นวันวัน
วัน
วัน
มหิดล
มหิดลครับ
มหิดลด้วย
ตอนนี้เปิดจองนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ออกแบบนะฮะเสื้อตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พวกเราออกแบบเองนะ
อ้าว อ้าวเหรอแหม
อาใช่ครับ
ต้องต้องพูด
<chuckles>
อืม
ออกอากาศให้ฟังก่อน
เป็นศิลปินเลยนะ
อ่าขอบคุณอาจารย์อโนไทยสิงห์คำนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
อา
ขอบคุณนะครับ
นะครับ
ครับผมครับ
อาจารย์ครับ
แล้วก็คุณเบญจพรครุฑกุลนะครับดีไซเนอร์บริษัทคาวคราฟต์สตูดิโอจำกัดนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
นี่เป็นดีไซเนอร์นะครับที่ กรุณาออกแบบ
อา
เสื้อตัวนี้ให้กับเรานะครับ
ใช่ครับ
ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะเขาบอกการกุศล
ครับ
อ๋อเพื่อการกุศลจริง
ท่านทำไม่มี
ๆ นะครับ เพื่อการกุศล
แล้วก็ท่านท่านทั้งสองเนี่ยนะท่านเป็นดีไซเนอร์ที่ส่วนใหญ่จะออกแบบเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของเอาวัสดุที่รีไซเคิลมา
ครับ
ผมให้ยกตัวอย่างเช่นจำได้ไหมมีมีกระเป๋าที่ทำจากขวดน้ำเกลือ
อืม
อา ใช่ๆ
อา
ๆ
นั่นแหละครับดีไซเนอร์ท่านนี้แหละครับเป็นคนออกแบบ
ใช่ครับๆ โอ้
แล้วก็ขอบคุณทางสมาคมสิ่งทอนะครับที่
ครับ
ครับ
ช่วยประสานงานให้กับทางเราได้เจอกับทางดีไซเนอร์ทั้งสองท่านนะครับแล้วท่านก็ดีไซน์มา
ดีไซเนอร์นะครับ
ครับผม
ให้เรานะครับสวยจริงๆตัวตัวจริงอะสวยนะไอ้เสื้อนะหมายถึงเสื้อ
ครับ ใช่ใช่ครับดูดี
จองหรือยัง
สวยมาก
ต้องถาม
นะครับ
จองหรือยัง
ก่อนว่าจองหรือยังพรุ่งนี้ก็หมด
ผมจองไซซ์ S ไปแล้วครับ
ตอนนี้ก็บอก
ไซซ์ S หมด
ไซส์ S เหลืออยู่ยี่สิบตัวนะฮะ
ไซส์ S หมด
ใช่มา ผมจองไซซ์ S ไปแล้ว ผมใส่ได้ <laughs> ครับ
Limited Edition นะครับไม่ทำอีกแล้วนะประกาศ
อา
เออ
ไม่ทำอีกแล้วนะ
มีแค่สี่ร้อยตัวเท่านั้น
รีบเลยครับ
นะครับ
ผมว่าพรุ่งนี้หมดแล้ว
นะครับ
ออกรายการเราพรุ่งนี้หมดแล้ว
ครับผมสำหรับ
อ่าแล้วก็
อ่า รายได้ทั้งหมดนะครับ หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย เราจะมอบให้กับทางศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกนะครับ
อืม
อ่าเพื่อเอาไปใช้ในการ
เยี่ยม จัดการโควิด
ทางการแพทย์
นะการแพทย์
อาใช่ครับ
นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณ จี ซี บริษัท จี ซี Global Chemical นะครับที่ขวดทุกท่านที่บริจาคมานะครับ แปดพัน ขวด หนึ่ง ขวด จี ซี บริจาคอีกสมทบทุนอีกสิบบาท
โอ้โฮแปดพันขวดนะครับไปอีกสิบ
นะครับ ก็คือรวมกับค่า
บาท
ค่าขายเสื้อตัวนี้ด้วยที่วันมหิดลแล้วก็
อา
เงินบริจาคด้วย
ครับผม
นะครับก็จะเดี๋ยวจะพอได้ครบหมดเราจะส่งมอบให้กับทางศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกต่อไป
อา
ครับ
นะครับ
ครับ
อ่า ข่าวถัดไปนะครับ ก็จะเป็นข่าวกิจกรรมที่เพิ่งจัดไปเมื่อวานนี้นะฮะ คือกิจกรรมมหิดลเพื่อสังคมนะครับ หรือ เอ็ม ยู เซฟ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
อืม
ก็เมื่อวานนี้ก็มีการเรื่องการแถลงข่าวนะครับ
อือฮึ
แถลงข่าวว่าเออเดี๋ยวเราจะมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างทางด้านกิจกรรมเพื่อสังคมที่มหิดลจะตอบแทนสังคมของเรานะครับ
อา
ก็จะมีอ่าเขาจัดขึ้นในระบบ Zoom นะครับ ออนไลน์เข้ามาโดยเชิญอ่านักข่าวจาก
อืม
สถานีข่าวต่างๆ เข้ามารับฟังนะครับ ว่ากิจกรรมที่เราจะจัดเนี่ยในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ
ครับ
อืม
เราจะมีอะไรบ้างข้างในนะครับ ก็ตัวอย่างก็จะได้แก่เรื่องของการบรรยายพิเศษจากผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ก็คือนายศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ประเวศวสีนะครับ
อา
อืม
ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยะสกลสกลสัตยาธรนะครับ
อ่าท่านนายกสภานะครับ
นายกสภาของเรานะครับ
ครับ
และศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจงมหาสวัสยะนะครับท่านอธิการบดีนะครับ การเสวนาโดยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภานะครับ จากศิริราชนะครับ
ครับ
ครับ
และศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธรานะครับ จากรามานะครับ แล้วก็เรื่องของการนำเสนอผลงานในรูปแบบโปสเตอร์และ Oral Presentation ด้วยนะครับ มีเวิร์กช็อปของเรื่องของการรณรงค์การบริโภคเกลือโซเดียม
อืม
ในประชากรไทยเพื่อลดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
อืมเอ็น
ครับผม
ซี ดี เอ็น ซี ดี
ใช่ใช่ครับ
ครับ
อ่า
ใช่ครับอ่า
ก็ไองานนี้นี่จัดเพื่อเพื่อเพื่อกระตุ้นแล้วก็บอกว่าไม่โดนเราทำงานวิจัยทำงานบริการวิชาการเพื่อสังคม
เพื่อ
อ
อะไรบ้าง
สังคมนะมีอะไรบ้างที่ตอบแทนสังคม
าครับ
โอ้ฟังฟังแค่
ไป
keynote speaker ตอนเช้าอาจารย์ประเวศนะเดี๋ยวผมได้ข่าวอาจารย์ประเวศจะจะพูดถึงการเคลื่อนขยื่นสังคม
อืม
อ๋อ
อืมหลักการการขยื่นสังคมทำเพื่อสังคม นะท่านอธิการก็จะมาพูดเรื่องมหิดลกับการงานวิจัยที่ตอบโจทย์ของการพัฒนาอย่างยั่งยืน
อืม
ครับ
อืม
นี่ท่านอาจารย์ปิยะสกลนายกสภาจะพูดเกี่ยวกับ
เอสดีจีเอสเลยนะ
มหิดลตอบแทนสังคมอะไรบ้าง
อ๋อ
ส่วนท่านคณบดี แพทย์ทั้งสองคณะนะมามามาเจอกันเป็นเป็น
ทั้งสองท่านทั้งสองท่านนะ
ครับ
เวทีพิเศษเลยนะ
ครับ
คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโควิด
อ๋อ
อ๋อ
นะฮะ
อา ทันสมัยนะเราทันสมัย
ก็ต้องจัดการโควิดก่อน
ติดตามใครอยากรู้เรื่องราวของโควิดผมเชื่อว่าท่านอาจารย์ทั้งสองท่านท่านนี้ก็อยู่ในแหมอยู่ในในเป็นที่ปรึกษาสบคด้วยนะ
อาครบถ้วน
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
คงจะคงจะใครอยากรู้ว่าโควิดหลังจากนี้จะเป็นยังไงวัคซีนเราจะดำเนินชีวิตต่อยังไง
อา ครับผม
จะเปิดแล้วใช่ไหมหรือจะเป็นจะมีเวฟห้าไหมนี่มาฟังเลย
ครับ
อาครบถ้วน
เตรียมรอฟังเลย
ใช่ครับ
เจ็ดตุลา เจ็ดตุลานะครับ
เจ็ด ตุลานะครับทุกท่าน
ตั้งแต่เก้าโมงจนถึงหกสี่โมงครึ่งสี่โมงครึ่งโอ้โหยาวนานเลยนะยาวนาน
สี่โมง สี่โมงครึ่งครับ
อ่ะแล้วเขาเขาบอกมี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 สแกนให้ให้เข้าซูมเจิมหรือเว็บเอ็กอะไรไหม
ทั้งวัน อ่า อันนี้ก็มีช่องทางการติดตามครับ
หรือหรือถ่ายทอด
อ่า ผ่าน Facebook Page ครับ
อ่า
อ่า
อ
Facebook Page ของมหาวิทยาลัยมืหิดล
มหา
ม
ใช่ไหมฮะ
ลัยมหิดลครับผม
โอเค
อ่ากระจายข่าวไหมนะผมว่าไฮไลท์มีเยอะแยะหมดเลยงานนี้
อา
นะครับ
นะครับ ได้ประโยชน์มากมายมหาศาลนะครับ ครบถ้วน
ครบถ้วนแล้ว
นะครับ
ทีนี้มาถึงประเด็นที่วันนี้เราจะไปแล้ว จะจะไปดูอะไร
โอเค
อ่า
อ่า